ความเร็วแบบปานกลางเริ่มได้ไม่เลวเลย
No.
โชคดีจัง
Wow.
ฉันสิคือคนที่โชคดีที่สุด โอ้ไม่นะ
No.
ซอสพริกตาบาสโก ฉันรู้สึกว่ารอบนี้จะต้องเป็นร้อนที่เผ็ดร้อนแน่ๆสำหรับเราทุกคน ว้าวตัวฉันกำลังร้อนสุดๆไปเลย
Ew.
ฉันกลัว
Mm-hmm.
เอาเลยโมนิก้า
Mm-hmm.
ก็ได้ก็ได้ แต่ก่อนอื่นฉันขอเตรียมอะไรสักอย่างก่อนนะ เอาละบีบซอสตาบาโก้ลงไปเลย
Oh no.
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ เธอทำไปเพื่ออะไรกัน แต่ฉันว่ามันทำให้ฉันกินได้ช้าๆยังไงล่ะ
Okay.
แต่ก็นะ มันก็ยังเผ็ดอยู่ดี เอาไม่นะ มันกำลังร้อนขึ้น ร้อนขึ้นเรื่อยๆเลย ฉันติดไฟแล้ว งั้นใช้สเต็กเย็นๆช่วยสิ ขอบคุณนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะโมนิก้า
Mm-hmm.
ตอนนี้เราก็ได้สเต็กแบบ well done แล้วล่ะ อย่าเพิ่งลืมซอสพริกของเธอนะ ขอบคุณที่เตือน พวกเธอนี่เพื่อนแท้เลย ฉันว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน หมดแล้ว ฉันทำได้ ตอนนี้ฉันก็แค่พยายามที่จะไม่ระเบิด มันระเบิดแล้ว แบบจริงๆเลย ฉันว่าผมแบบนี้กำลังติดเทรนด์เลยนะ ถึงเวลาเปิดการ์ดแล้ว
Oh! Huh.
ฉันแสดงให้พวกเธอดูว่าความเร็วของจริงเป็นยังไงนะ แล้วกวาดพวกนี้มันน่ากินสุดๆเลย เดี๋ยวก่อนสาวๆเราเอามารวมกันเถอะ
Huh?
ว้าว มันออกมาดูดีมากเลย ฉันคนแรกแล้วกัน นี่มันดีมากๆอร่อย เร็วเข้าถึงเวลาสนุกแล้ว ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด อ๋อนั่นเจ็บจัง แต่ฉันจะกินลูกกวาดที่เหลือให้หมดเลย
Yeah.
ทำได้ดีมาก ตาเธอแล้วเจน
Mm-hmm.
ถึงเวลาฉันลองบ้าง โมนิก้าเธอพูดถูกนี่มันอร่อยสุดๆ
Hmm.
ฉันว่าเราควรทำอะไรสนุกๆดีกว่าจะได้ไม่เผลอหลับดังนั้นเรามาช่วยเธอด้วยการเพิ่มอะไรสนุกๆกัน โอ้ยตายนี่มันเปรี้ยวปี๊ดเลยฉันต้องล้างปากโดยด่วนแล้ว เธอล้างไปนะงั้นฉันขอกินก่อนละกัน พนันเลยว่าฉันกินลูกกวาดได้เร็วกว่าพวกเธอสิบเท่า
Huh?
เธอกำลังไปไหนนะแมรี่
What? Oh.
ฉันไม่ยอมแพ้กลางทางแน่นอนแต่ดูเหมือนว่าฉันคงต้องยอมแล้ว มันตกลงมาเป็นฝนลูกกวาดเลยเยี่ยมไปเลย มันออกมาดีมาก ดูเหมือนว่าฉันคือผู้โชคดีนะ
Hmm.
แน่นอนว่าไม่ใช่ฉัน
Okay.
อืมบะหมี่จีนฉันชอบมัน มาดูกันเถอะว่าเธอจะใช้ตะเกียบอันเดียวได้ไหม มันแปลกมากทำไมฉันได้ตะเกียบอันเดียวเองแต่ฉันเชื่อว่าฉันจัดการมันได้ ฉันคิดมันมาได้เยอะเลย นี่มันได้ผลเกินคาด ฉันเริ่มจะหิวแล้ว เรียบร้อยตาเธอแล้ว เยี่ยม และตอนนี้ฉันก็หิวสุดๆเลย
Huh?
เกิดอะไรขึ้นกับตะเกียบของฉัน พวกเธอดีใจกันแล้วกันไปนะฉันจัดการมันเดี๋ยวนี้ ฉันว่าฉันต้องรอเป็นชาติเลยกว่าเธอจะได้กิน ไม่เอานะรอแป๊บ น่าสลดสุดๆเลย มันก็คุ้มที่จะลองไหมล่ะ ยำ เตรียมตัวให้พร้อมกับความเร็วนี้ฉันจะกินให้หมดภายในไม่กี่วิเลย มาดูกันเถอะ ว้าวกับมือพวกนั้นเธอดูเหมือนพระเจ้าเลย หมดเกลี้ยง ฉันรู้สึกเวียนหัว อืมดูเหมือนว่าฉันไม่มีโชคเลย ในที่สุดฉันก็ได้กินเร็วๆบ้าง
Wow!
ว้าวเยลลี่เทปมาหาแม่มา
Yeah.
ดูสิว่ามันง่ายขนาดไหน และยังสะดวกอีกด้วย เจ๋งไปเลย รักแท้ของฉัน ฉันกินหมดแล้ว เตรียมให้พร้อมนะสาวๆ อย่างที่เธอบอก โอ้รสสตรอเบอรี่รสโปรดของฉันเลย แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดสักที เราต้องเร่งความเร็วสักหน่อยแล้วล่ะ ทำได้ดีมากแมรี่ เก่งมากโมนิก้า มาดูกันเถอะว่าฉันจะทำได้ดีเหมือนกันไหม งั้นก็เริ่มเลย นี่สิ เร็วของจริง ตลอดหลายปีที่ฝึกมาทำให้ฉันเป็นผู้ชนะตัวจริง โทษทีฉันเกือบทำไฟไหม้แน่ เย้ ได้กินเร็วแล้ว แมรี่และฉันไม่ใช่ลูกรักสินะ นี่คือรอบที่โชคดีที่สุดของฉันเลย เยลลี่ขวดน้ำ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าพวกมันรสชาติเป็นยังไง ว้าว
Oh.
แถมยังมีสอดไส้น้ำหวานด้วย เทมันใส่ลงไปในแก้วดีกว่า ตอนนี้ก็พร้อมกิน เป็นความคิดที่ดีมาก
Ooh. Mm.
นั่นมันเยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ฉันจะกินฝามันให้หมด เพราะว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะใส่หลอดลงไปทุกขวด และมันจะออกมารัดสุดๆ ฉันมีความสุขมากๆกับรอบนี้ล่ะ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว
Mm-hmm.
ฉันไม่แน่ใจว่าทำแบบพวกเธอได้ แต่ฉันจะลองดูนะ
Oh.
นี่มันนานเกินไปแล้วนะ ฉันขอไปงีบก่อนได้ไหม หนึ่งหยด สองหยด ฉันก็ไม่ได้รีบไปไหนนี่งั้นก็ไม่ต้องรีบเลย เรายังมีรอบต่อไปอีกนะ ลองหยดซอสพริกตาบาสโกลงไปเผื่อเธอจะได้เร็วขึ้น ขวดต่อไป นี่สิน่าสนุก ฉันกำลังติดไฟ ฉันโชคดีอีกแล้ว
Mm. Huh.
พูดไม่ได้เต็มปากนะว่าฉันดีใจกับเธอด้วย ฉันก็ด้วยเหมือนกัน
Hmm.
เจลน้ำหวาน เย้ ฉันได้สีน้ำเงิน ฉันได้สีเขียว ฉันมั่นใจว่ามันดีกว่าสีน้ำเงินแน่นอน และใช่ หลังจากที่กินอะไรอร่อยแบบนี้ให้ฉันกินลิ้นตัวเองยังได้เลย แย่จังที่มันหมดเร็วเกินไป
Ah.
ฉันนี่มีความสามารถไม่เบาเลย เป็นก้นหอยที่สวยจัง ขอบคุณ ฉันพยายามแล้ว โยนไปไหนนะ
Ah.
เอาละมาเริ่มกันเถอะ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกสะกดจิต นี่เจน ตั้งสติหน่อย
Mhm.
เอาละฉันจะช่วยเธอเอง ฉันจำอะไรไม่ได้เลย อืม เจลบาน่าของฉันอร่อยจัง
Ah.
ตาเธอแล้วโมนิก้า
Mhm.
ฉันจะกินให้หมดจนหยดสุดท้ายเลย และตัวช่วยที่ดีที่สุดก็คือที่หนีบผ้านี้ไงล่ะ ดูนะ อ๋อ หวานจัง เยี่ยมไปเลย พวกเธอรู้อะไรไหม ฉันว่ามันได้ผลเกินคาด ใช่ ฉันนี่ฉลาดจริงๆ ไม่ต้องสงสัยเลย ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันบ้าง
Wow. Hmm.
ฉันด้วย ใช่สิ แต่ไม่ใช่ฉันนะแต่เหมือนพวกเราทุกคนไม่ได้โชคดีต่างหาก ฉันเกลียดพวกชีสเหม็นๆนี่ ฉันรู้สึกเหมือนจะป่วยแค่เห็นมัน และกลิ่นของมันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่เลย แต่ฉันจะลองดูก็ได้ มันก็ไม่แย่เท่าที่ฉันคิดไว้นะ
You.
ถึงกลิ่นมันจะแรงมาก ฉันคงต้องทำให้ลมหายใจของฉันสดชื่นโดยด่วนแล้ว ฟู เขายังชั่ว
Ugh.
จริงๆไม่เลย ฉันรู้แล้วว่าจะทำให้รสชาติมันดีขึ้นได้ยังไง
Wow.
คานาเป้
What?
ฉลาดมาก แน่นอน ถึงยังไงรสชาติมันก็ยังแย่อยู่ดีแต่เราจะทำอะไรได้ล่ะก็ต้องกินให้หมดอยู่ดีใช่ไหม นี่มันคือจานที่น่าเกลียดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมันเลย ว้าวเธอกินได้เร็วมาก
Ugh.
ตอนนี้ฉันรู้สึกกลัวนิดๆที่จะกินมันแล้วล่ะ ฉันจะลองเอาชนะชีสด้วยน้ำผึ้ง มาดูกันเถอะว่ามันจะได้ผลไหม ก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะแต่ฉันคิดว่ามันคงแย่กว่านี้ถ้าไม่มีน้ำผึ้งนะ
Mm-mm.
พยายามเข้า ฉันทำได้แล้ว ตอนนี้ฉันต้องการน้ำผึ้งโดยด่วนเลยล่ะ นี่สิค่อยยังชั่วหน่อย เราทำได้แล้วแมรี่ ฉันมีงานง่ายๆให้ทุกคน ทำไข่ดาวให้หน่อยนะ ไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้วล่ะ ง่ายมาก นี่เป็นผลงานชิ้นเอกของฉันเลย ย่าฮะหยุดนอนได้แล้ว challenge เริ่มแล้วนะ ย่าต้องทำไข่ดาว ไข่ดาวงั้นเหรอ ได้เลยหลานรักของย่า ได้เวลาเริ่มแล้วล่ะ ย่าต้องใช้น้ำมันเหมือนกันนะแมรี่ แน่นอน ไข่ดาวแบบไหนที่ไม่มีน้ำมันใช่ไหม ทำไมน้ำมันไม่ออกเนี่ยโอ้ยขวดโง่เอ้ย น้ำมันคงไม่เยอะเกินไปหรอกมั้ง เท็ดตอนนี้เราต้องตอกไข่ลงไปนะ ทำตามย่าได้เลย มันง่ายมาก ใช่ ผมเห็นด้วยฮะ ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้อีกแล้ว ไม่นะ เฮ้ยให้ตายเถอะ ไร้ความสามารถจริงๆเลย ฉันสามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างง่ายๆ เพราะการทำอาหารอยู่ในสายเลือดของฉันอยู่แล้ว ไข่ดาวธรรมดานี่มันง่ายเกินไป ฉันทำอะไรสนุกๆดีกว่านะ ก่อนอื่นเธอต้องแยกไข่แดงออกจากไข่ขาว จากนั้น เธอก็ตีไข่ขาวให้เป็นโฟมนุ่มฟู คอยดูนะ ทำไมเธอต้องทำแบบนั้นด้วย ฉันไม่รู้เลย มันดูดีมาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาตีไข่แดง แล้วก็เทลงในกระทะเลย เอาละนะ ไข่ดาวหน้าตาแปลกมากๆ ทำไมต้องแยกไข่ด้วยนะ ก็วิธีนี้เธอสามารถเปลี่ยนไข่ดาวธรรมดาให้เป็นสวยงามนะสิ ดูสิว่าจานของฉันมันดูดีขนาดไหน เวอร์มาก ส่วนย่าใส่เกลือแล้วก็พริกไทยธรรมดาเพื่อให้ไข่ดาวของย่าอร่อยมากขึ้น เออเคทเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะมันร้อนอะทำไมมันกระเด็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยช่วยด้วยไข่ดาวมันจะฆ่าฉัน เธอน่าจะปิดเตาได้ตั้งนานแล้วนะ ตอนนี้น้ำมันกระเด็นไปหมดแล้ว โอ้ไม่ใช่นะมันควรเป็นแบบนี้แหละ ยิ่งไปกว่านั้น ฉันยังสามารถเพิ่มรสชาติไข่ดาวให้อร่อยด้วยได้วิปครีมนะ เป็นไงล่ะ โอเคเยี่ยมมาก ย่าก็เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมเหมือนกัน ว้าว แมรี่ เธอทำไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ย่าอยากลองสัมผัสนะ เอามือออกไปค่ะ นี่แหละอาหารแสนอร่อยของจริง เอาล่ะเคทถึงเวลาให้หลานต้องเลือกแล้ว ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเริ่มจากจานไหน ไข่ดาวดำมีวิปครีมนี่คืออะไรกันเนี่ย แถมยังหั่นไม่เข้าด้วย อืม แต่ไข่ดาวจานกลางดูดีนั่นเนี่ย งั้นก็มาลองกันเถอะ อร่อยจัง นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันสงสัยจังว่าจานนี้คืออะไรนะ ฉันควรจะกินมันดีไหมนะ แต่รสชาติดีจังเลย แต่ยังไง ฉันก็ชอบไข่ดาวธรรมดาที่สุดแหละ
Yeah!
คุณย่า ย่าชนะแล้ว หนูรักย่า ย่าชนะ ฮ่าฮ่าย่าทำได้ทุกอย่าง รอบนี้ ทุกคนต้องทำเบอร์เกอร์ให้หนูกิน งานง่ายอีกแล้ว ย่าไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงเนี่ย ฉันรักเบอร์เกอร์ ให้ฉันทำกินเองก็ยังได้ ได้เวลาทำอาหารแล้วล่ะ ถึงเวลาที่ฉันต้องชนะแล้ว หยุดนะมะเขือเทศของย่า ย่าเอามันออกมานะ หลานสาวของย่ากำลังรอเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดนะ และดีต่อสุขภาพด้วย มะเขือเทศ หอมใหญ่ แตงกวา น่ารักจังเลย แต่ไม่ต้องการเนื้อทอดด้วย เธอรู้อะไรไหม มันอันตรายแค่ไหน สิ่งที่สำคัญคือต้องทำด้วยความรัก จากนั้นเบอร์เกอร์สุขภาพของย่าก็จะดีต่อสุขภาพเท่านั้น และยังอร่อยด้วยนะ นี่ต่างหากที่ฉันหมายถึง การกินเพื่อสุขภาพ ไม่เหมือนจานแปลกๆที่พวกเธอทำหรอก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะเอาให้หลานกินนะ เบอร์เกอร์ที่ไม่มีเนื้อจะเรียกว่าอะไรล่ะ นี่มันคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ แต่เธอจะไม่ลืมเกี่ยวกับชีสและก็ซอสด้วย น้ำลายไหลเลยนะเนี่ย เออ หัวหอมโง่ ใครเป็นคนคิดว่าต้องใส่มันในเบอร์เกอร์เนี่ย โอ้ให้ตาย ฉันทำต่อไปไม่ไหวแล้ว อย่าโมโหเลย กินช็อกโกแลตสักแท่งดีกว่านะ ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ใช่แล้ว เป็นความคิดที่ดีมากเลย ทำไมต้องทำเบอร์เกอร์ธรรมดาธรรมดาล่ะ ในเมื่อเธอสามารถทำขนมหวานด้วยนะ มันเจ๋งมากเลย เอาช็อกโกแลตมาเป็นไส้แล้วก็ใส่พูนๆว้าว นี่คือเบอร์เกอร์ที่เจ๋งที่สุดที่เธอเคยเห็นเลย และปิดท้ายด้วยช็อกโกแลตไซรัปด้วย เพื่อให้เบอร์เกอร์มันดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น มันไม่เหมือนใครแน่นอน ว้าว ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ช็อกโกแลตแบบนี้มาก่อนเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆอืม ฉันมีความสุขจังเลย มาดูกันว่าอันต่อไปรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวนะ แล้วเนื้อทอดอยู่ที่ไหนอะนี่มันคืออาหารแพ้กันเหรอ มันดีต่อสุขภาพเกินไปอะเบอร์เกอร์นี้ทำให้ฉันไม่มีความสุขเลย เหลือจานที่สาม เบอร์เกอร์นี่ดูเจ๋งมาก อืม อร่อยจังเลย เป็นอาหารกลางวันเพื่อสุขภาพเลยนะเนี่ย แต่ฉันควรเลือกเบอร์เกอร์ไหนดีนะ หวานหรือสุขภาพ อาจจะหวานหรือสุขภาพดีนะ ไม่สิฉันชอบแบบหวานมากกว่าขออีก เย้ ฉันชนะ คราวนี้เราจะทำอะไรกันนะ ฉันอยากกินแพนเค้ก ฉันไม่ได้กินแพนเค้กมานานแล้ว เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอกิน ของย่าต้องอร่อยกว่า ฉันไม่รู้ต้องทำยังไง ทำยังไงดี เริ่มเลย โอกาสเดียวของฉันคือดูคนอื่น ชัดเลยว่าเธอต้องเริ่มด้วยนม ถึงเวลาของไข่แล้ว และตอนนี้เธอต้องใส่แป้ง และตีทุกอย่างให้เข้ากัน แค่พูดไปงั้นนะเผื่อย่าจะลืม ที่รักนี่ย่านะ ย่าไม่ลืมหรอก และย่าไม่ต้องการเครื่องตีแป้งไฟฟ้าแบบเธอด้วย ฉันจะทำยังไงดี ดูเหมือนว่าฉันต้องตีแป้งด้วยส้อมละ มันออกมาเป็นโจ๊กที่น่าขยะแขยงมากกว่า เทสดูและเรียนรู้นะ แพนเค้กของย่าอร่อยที่สุดในโลกรู้ไหม สวยงามมาก ย่าคิดว่ามันจะอร่อยมากเลยล่ะ แมรี่เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันจะทำแพนเค้กเจ๋งๆนะสิ หากมันมีสีสันสดใส มันจะทำให้ผู้กินพึงพอใจมากขึ้น ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังแน่นอนคุณย่า ย่าแพ้แล้วล่ะ แพนเค้กออกมาหน้าตาไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆ ฉันจะทำยังไงดี ฉันยังไม่ทำอะไรเลย บางทีถ้าฉันแค่เทสิ่งนี้ลงในกระทะล่ะ มันอาจจะได้ผลก็ได้นะ เค้กดูสิมันสวยขนาดไหน ลองแพนเค้กของย่าดีกว่า มันอร่อยกว่านะ เออ ไม่แล้ว เหม็นอะไรเนี่ย ฉันก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน แพนเค้กดูดีมากเลย แต่ก่อนอื่นฉันอยากลองอันสวยๆจานกลางนี้ ฉันคิดว่าลูกผู้หญิงเหมือนฉันเลย ฉันเคยเห็นตัวเองรูปบนแพนเค้กมาก่อนเลย และรสชาติของแพนเค้กนั้นมันยอดเยี่ยมไปเลย แต่ก้อนไม่ไหม้นี้มันดูไม่น่ารับประทานเลยอะฉันขอไม่ลองนะ
Not.
แต่ยังคงต้องลองจานที่สามสินะ อร่อยจัง นี่เป็นแพนเค้กที่อร่อยที่สุดในบรรดาแพนเค้กทั้งหมดเลย คุณย่า คุณย่าชนะแล้ว เย้ ย่ารู้อยู่แล้ว โอ้ โทษที ฉันแสดงให้ย่าดู หยุดนะ เอานี่ไป